นี่เปิ้ลจะมาแกะกล่องเครื่องปั่นให้เบิ่งนะคะ เครื่องปั่นเห็นบ่คะ เปิ้ลสั่งมาจาก Youpik นะคะ สั่งมาแต่เดือนสิงหาของเพิ่งจะถึงเมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานมัวแต่ยุ่งเลยบ่มีเวลาแกะ เดี๋ยวมื้อนี้เปิ้ลจะแกะให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวไปแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ แพ็คมาแน่นหนามากค่ะทุกคน แกะยากนิดนึงนะคะ นี่ ชมหน้าน้องนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ โอ้แพ็คมาดีมาก ข้างในค่ะทุกคน แพ็คมาดีมากเลยค่ะ โอ้ โห แพ็คมาดีมาก